พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
เมนูสุกี้นะครับอร่อยได้หลากหลายรูปแบบจริงๆเราเคยทำไข่ตุ๋นที่เป็นสุกี้ยากี้ไปแล้วนะครับวันนี้พลจะมาทำแบบ เมนูสุกี้แห้งที่ได้แรงบันดาลใจมาจากกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับพลตั้งชื่อว่าสุกี้ฮอทพอทครับที่ฮอทพอทเพราะว่าเราใช้หม้อลักษณะนี้นะครับเป็นเหมือนหม้อกุ้งอบวุ้นเส้นขนาด1คนรับประทานพอดีพอดีวิธีการทำง่ายเหลือเกินครับและหลังจากที่เราเตรียมของเสร็จเนี่ยใช้เวลาประมาณไม่ถึง5นาทีก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามีอะไรบ้างเรามีรากผักชีมีกระเทียมนะครับตรงนี้จะลงไปให้เพิ่มกลิ่นหอมดังนั้นพลก็จะแค่แบบ ทุบๆนิดหนึ่งแค่ทุบให้เขาส่งกลิ่นหอมนะครับกระเทียมใช้กลีบหนึ่งแต่เราก็เช่นเดียวกันนะครับบุบๆหน่อยได้ครับพลจะจัดเรียงหมู3ชั้นนะครับอันนี้เป็นหมู3ชั้นนะครับไม่ได้ลมควันแต่เพื่อนๆจะใช้เป็นเบคอนก็ได้แต่ถ้าเราใช้เป็นเบคอนมันก็จะมีกลิ่น แบบเบคอนมาด้วยนะฮะจัดเรียงหมู3ชั้นครับอันนี้รับประทานได้นะครับจะใช้เป็นเนื้อหมูนุ่มหรืออะไรก็ได้เช่นเดียวกันแล้วแต่ที่เราต้องการ เสร็จปุ๊บก็เพิ่มความหอมครับรากผักชีกระเทียมที่เราใส่ไว้นะครับผักครับผมพลใส่ผักบุ้งนะครับผักอย่างอื่นที่ใส่ได้ก็ ผักทั่วไปเลยที่อยู่ในสุกี้นะครับเพื่อนๆจะใส่เข็มทองนะฮะใส่บวยเล้งทุกอย่างได้หมดเลยนะครับจัดเรียงลงไปนะครับเสร็จปุ๊บก็เส้นครับผมวันนี้เราใช้เป็นเส้นสดนะครับถ้าเส้นแห้งก็ลดจำนวนลงไปเลยประมาณครึ่งหนึ่งเพราะว่าเส้นแห้งมันจะอมน้ำแล้วมันก็จะดูดขึ้นมาอีกนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนของน้ำสุกี้ของเราก็จะมีน้ำสต๊อกมีซีอิ๊วขาว แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับรสชาติของสุกี้ของพลวันนี้ครับน้ำจิ้มสุกี้เทพไทยครับตัวนี้พลชอบมากเลยเพราะว่าเครื่องเขาเข้มขึ้น3เท่านะครับแล้วก็มีพริกกะเหรี่ยงด้วยที่สำคัญไม่ใส่ผงชูรสไม่เจือสีสังเคราะห์กลูเตนฟรีนะครับอันนี้เป็นสูตรรสจัดจ้านนะครับเอาใจคนที่ชอบทานแบบรสจัดๆนะครับแล้วก็หอมกลิ่นเครื่องเทศหอมพริกกะเหรี่ยงมากเลยเราจะใช้ทั้งหมดประมาณสัก3ช้อนโต๊ะนะครับผสมให้เข้ากัน ราดลงไปครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ตั้งไฟครับ หม้อแบบนี้จะนำความร้อนค่อนข้างเร็วนะครับประมาณแค่ครึ่งนาทีก็เดือดแล้วครับผมเริ่มเดือดแล้วนะครับหลังจากนั้นจัดเรียงกุ้งลูกชิ้นปลา เครื่องตามที่เราอยากใส่ได้เลยครับปูอัดนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยครับปิดฝา ลดเป็นไฟกลางนะครับเราจะอบเขาแบบนี้ครับแป๊บเดียวก็สุกแล้วครับประมาณ3นาทีระหว่างนี้นะครับพลจะใส่ไข่ด้วยก็ตอกไข่เตรียมไว้เลยครับไข่อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับเราชอบทานเป็นไข่ขาวกับไข่แดงแยกกันหรือว่าเราอยากจะตีให้เข้ากันก็ได้เช่นเดียวกันแล้วเราก็ซอยผักชีต้นหอมเอาไว้สำหรับโรยหน้าครับฝาของเราเกิดอาการสั่นๆแล้วนะครับลองเปิดขึ้นมานะครับตอนนี้ทุกอย่างสุกหมดแล้วครับสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะใส่ไข่ไก่ลงไปครับผมปิดฝาต่ออีก1นาทีครับปิดความร้อนครับผม เปิดฝานะฮะ ตอนนี้ไข่ของเราก็เริ่มสุกแล้วนะครับก่อนเสิร์ฟง่ายๆเลยครับผมเราราดน้ำจิ้มอีกเล็กน้อยนะครับ ต้นหอมและผักชีที่เราสับไว้ครับ งาขาวคั่ว เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับหม้อนี้นะครับขนาดย่อมๆกำลังอิ่มพอดีเลยครับแถมดีต่อสุขภาพด้วยเมนูนี้วุ้นเส้นแล้วก็เครื่องทะเลนะครับไม่อ้วนอย่างแน่นอนอร่อยจัดจ้านอยากให้ลองทำครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ